ต่อไปนะครับ เอาน้ำให้เขากินแก้วหนึ่งเลือกให้เขากินแก้วหนึ่งแก้วไหนก็ได้
โอ้โหของดีด้วย ของดีว่ะยักษ์
เอ้ยถ้าคือลืมตาแล้วจะบอกคนอื่นสิ เอาวางเอาไปยืน ต่อไป เอานี้ให้เขากินก่อนต้องกินนะครับถ้าไม่กินถือว่าแพ้เลยอ่ะกิน มันคืออะไร
ส้ม
โอเค เอาต่อไปครับ
ไม่ได้ของดี
อย่ามองที่อย่าเปิดที่อย่าเปิดปิดไว้อย่าเปิดเอาใหม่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 เอาอย่างอื่นให้กินก่อนเอาอย่างอื่นให้กินก่อน อันนี้ให้กิน เคี้ยวด้วยนะ กิน กินต้องกินต้องกินต้องกิน
แพ้จะแพ้
ต้องกินเดี๋ยวแพ้กินทายดิว่าอะไรคืออะไรมันคืออะไรครับ มันคืออะไร
พริก
อ้าวกินน้ำเผ็ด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 ใช่ไหมกินน้ำตาม กินน้ำกินเลยกินเลยกินน้ำดูดน้ำ
ทุยทุยทุยก่อนทุยก่อน
ดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำตามเออจวบเออจวบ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 เอาใหม่เอาใหม่เอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่เอาแก้วใหม่ให้ เอาห้ามมองห้ามมองนี่ อย่าขี้โกงดิ
เช็คดูดิ เอ้ยเห็น
โอเคอย่ามองอย่ามองอ่ะคนต่อไปมาเลยครับ
น้ำเขียวอยู่ไหน
นี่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 เอานี่เอานี่ให้เขานี่
เขียวอยู่ไหน โอ้ยไม่เอาไอ้ซิงอะมาชวนลูกกาใส่เพื่อ
อ๋อ อ๋อ ค่อยๆดิเราจะแกล้งคนเราต้องค่อย
ส้ม
ๆเก่งมาก นี่คืออะไร เอานี่เอานี่ให้เขากินเนี่ย ให้เขาเคี้ยว
จริง เว้ย เฮ้ยดอกไม่อันนี้มันเปื้อนแล้ว
คืออะไร
ปวดส้ม
เอาเก่งมาก
ปไปให้มันกินให้น้ำกินกินหน่อยดิ
เอาน้ำให้กินหน่อยเอาน้ำให้กินหน่อย
ถ้าแม่มอง
อ๋อไปเปิดตาไปนั่งขวางนั่งนั่งนั่งเลย โอเคไปเปิดทิ้งคนสุดท้ายมา คนสุดท้ายนี่เก่งมากมีตังดูแลเพื่อนหน่อย เอานี้ให้กินก่อน
ให้กิน
เอานี้ให้กินก่อนแป๊บเอาให้กินเอาให้กินก่อนนะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
ต่อไปเลย
ต่อไปอันนี้ต่อไปอันนี้ ต่อไปอันนี้ให้กิน
พริก
เนี่ยเอานี่ให้กินก่อน
กิน กิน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 
ยัดใส่ปากเลย ยัดใส่ปากเลยสิ
อร่อยปะ
หยิบมาหยิบมาให้เขากิน อันนี้ดินั่น
ใบพริก
กินฮะเอากิน ทีนี้เอาหิวไหมหิวไหมกินน้ำเอาน้ำให้กิน เอาน้ำให้กินเอาน้ำให้กินก่อนเอาน้ำให้กิน อร่อยไหม
ต่อไปให้หนูกินน้ำปลาบ้างเป็นไงเป็นไง